คุณหมอพูดแค่นี้
โอเค นี่เราไลฟ์กันแล้วใช่ไหมครับ <coughs> เริ่มอย่างเนี้ยเขาเริ่มแล้วใช่ไหม สวัสดีครับผมหมอณัฐรุตนะครับผมแพทย์ ประจำ ศูนย์ Safe Fertility นะครับสาขาอมรินทร์นะครับวันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันในคำถามที่คนไข้ไม่ได้ถามครับแต่ว่าก็จะเป็นอันที่แบบคนไข้จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำมา 2-3 รอบแล้วเรายังทำต่อได้อีกหรือเปล่าอะไรนะครับผม ซึ่ง จำนวนครั้งที่ทำ IVF เนี่ยจริงๆมันก็ ไม่ได้มีจำนวนครั้งที่ตายตัวนะครับเพราะคนไข้ส่วนใหญ่คือ ก็จะทำถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่ไม่ เคสที่ไม่ยากอาจจะ แล้วก็อายุไม่เยอะนะครับโดยส่วนใหญ่อายุก็จะมีผล อายุของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักมากกว่าว่าเราเนี่ยอาจจะต้องทำ กี่รอบนะครับผมยิ่งถ้าเกิดเป็น เราเอาเรื่องของจำนวนไข่ของผู้หญิงแต่ละคนมาร่วมกับอายุด้วยเนี่ยก็จะยิ่ง พอจะอธิบายหรือพอจะคุยคร่าวๆได้เลยว่าเช่นคนไข้มาคุยกับเราครั้งแรกเหมือนมาขอคำปรึกษาเรื่องการทำเด็กหลอดแก้วครั้งแรกเนี่ยเราก็จะต้องดูอายุของผู้หญิงนะครับแล้วก็อาจจะเป็นอัลตราซาวด์ดูฟองไข่นะครับคร่าวๆว่าผู้หญิงคนเนี้ยที่มาปรึกษาเราเนี่ยเดือนเนี้ยมีไข่อยู่เฉลี่ยข้างละกี่ใบรวมกันทั้งหมดกี่ใบนะครับหรือถ้ายังไม่อยากอัลตราซาวด์ก็อาจจะใช้การเจาะเลือดดูฮอร์โมนรังไข่ที่มีชื่อว่า AMH ก็ได้ซึ่งระดับฮอร์โมน AMH เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของปริมาณฟองไข่ที่ผู้หญิงสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างได้ สูงที่สุด หลังจากที่เราเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้วนะครับเพราะว่าโดย concept ของยากระตุ้นไข่เนี่ยก็คือว่าถ้าเป็นรอบธรรมชาตินะครับ1รอบเดือนเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็ต้องตกไข่1ใบนะครับผมแต่ว่าเวลาเราฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยไข่มันก็จะโตขึ้นมากกว่า1ใบแต่ว่าจะโตได้กี่ใบขึ้นอยู่กับระดับของฮอร์โมน AMH นะครับเพราะว่าตัวฮอร์โมน AMH เองเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นการบอกว่าcapacity หรือว่าความสามารถในการผลิตไข่ต่อรอบเดือนเนี่ยเขาน่าจะสร้างไข่ต่อรอบเดือนได้สูงสุดกี่ใบหลังจากที่เราเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้วนะครับผมซึ่ง คนไข้ส่วนหนึ่งก็จะมีความเข้าใจที่อาจจะไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่บอกว่าเวลาเราฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยเราก็ต้องได้ไข่เยอะขึ้นเยอะมากๆอะไรเงี้ยเทียบกับคนอื่นเช่นอาจจะมีคนรู้จักหรือเพื่อนอาจจะฉีดยากระตุ้นไข่แล้วได้ไข่15ใบหรือบางคนจะได้ไข่20ใบกว่าๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเขาอาจจะมีฮอร์โมนรังไข่ AMH ที่น้อยนะครับเช่นอาจจะมีประมาณสัก 0.6 0.7 ซึ่งถ้าเกิดฮอร์โมนรังไข่ประมาณ 0.6 0.7 เนี่ยก็จะได้ไข่เนี่ยประมาณ หลังจากฉีดยาไปแล้วประมาณสัก 5-6 ใบแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าตัว AMH ก็จะเป็นตัวบอกคร่าวๆว่าถ้าฉีดยาแล้วเราจะได้ไข่สักกี่ใบในปริมาณที่ คาดหวังว่าจะได้นะครับผมซึ่งถ้าเขาอยากได้ไข่ในคนไข้ที่มีฮอร์โมนรังไข่น้อยๆนะครับเช่น 0. กว่าๆอะไรเงี้ยถ้าอยากได้ไข่10ใบหรือ15ใบเนี่ย อย่างเงี้ยอาจจะต้องคุยแล้วว่าต้องเก็บไข่มากกว่า1รอบแน่นอนนะครับผม เมื่อกี้พูดค้างตอนแรกนะครับว่า ปัจจัยที่ส่วนใหญ่จะมาคุยกับคนไข้ว่าเอ๊ะ ต้องเก็บไข่ซึ่งกี่รอบดีนะครับส่วนก็1อายุของคุณแม่นะครับผมอันที่2ที่เกริ่นไปยาวหน่อยก็คือเรื่องของจำนวนฟองไข่นะครับทำได้2วิธีคืออัลตราซาวด์นับฟองไข่เลยนะครับเห็นกี่ใบก็น่าจะได้ประมาณเท่านั้น อันที่2.2 ก็คือเรื่องของฮอร์โมนรังไข่ AMH นะครับผมพอเราได้2อย่างนี้มาประกอบการตัดสินใจเช่นอาจจะอายุยังไม่เยอะนะครับผมปริมาณฮอร์โมนรังไข่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเกณฑ์ที่ดีก็คืออย่างน้อยก็ 1.5 ขึ้นไปเพราะ 1.5 ขึ้นไปเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าฉีดยาครั้งหนึ่งต้องได้ไข่ประมาณ 10 ถึง 12 ใบเป็นต้นอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะเนี่ยถ้าอายุยังน้อย ก็คืออาจจะเช่นน้อยกว่า 35 ปีอะไรเงี้ยอาจจะเก็บไข่ครั้งหนึ่งก็อาจจะตัวที่แข็งแรงแล้วโอกาสย้ายมันก็สูงขึ้นอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เราไม่ได้พูดถึงปัจจัยอื่นนะครับเช่นมีปัญหาเรื่องมดลูกไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำเชื้อหรือมีปัญหาเรื่องของ ปัจจัยอย่างอื่นเช่นอาจจะมีเรื่องของ antiphospholipid syndrome ซึ่งไม่มีอาการแท้งได้บ่อยนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยหมายความว่าเราย้ายไปแล้วสมมติย้ายแล้วแท้งหรือว่าย้ายแล้วไม่ท้องเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดตัวอ่อนที่เราหมด ก็ต้องเป็นการเก็บไข่ใหม่นะครับผมซึ่งนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะเนี่ยในการที่จะบอกว่าการเก็บไข่1ครั้งเพียงพอหรือว่า2ครั้งหรือกี่ครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ต้องดูปัจจัยโดยรวมนะครับแต่ว่าที่เป็นปัจจัยหลักๆเลยก็คือเรื่องของอายุของผู้หญิงนะครับถ้าอายุยังไม่เยอะ หรือว่าไข่มีปริมาณมากโอกาสเก็บไข่หลายครั้งก็จะลดลงนะครับผมคราวนี้ก็จะมีคนถามว่าคือบางคนพอเริ่มเก็บไข่ไปสัก 2-3 รอบก็จะ มีคำถามว่าปกติมีเคสที่ยากกว่าเขาไหมสูงสุดของคุณหมอ เคยเก็บไข่คนไข้กี่ครั้งอะไรเงี้ยครับโดยส่วนใหญ่ก็ พอเก็บไข่ 2-3 ครั้งเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่ ถือว่าเป็นเคสยากแล้วนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ผมเนี่ยจะเริ่มแนะนำคนไข้ว่าเป็นเคสยากก็ต่อเมื่อเราเก็บไข่ นะครับตั้งแต่3รอบขึ้นไปนะครับเราไม่นับการย้ายตัวอ่อนนะเพราะว่าการเก็บไข่1ครั้งอาจจะมีตัวอ่อนให้ย้ายได้หลายครั้งนะครับผมแต่ว่า อาจจะเป็นตัวอ่อนที่คุณภาพพอๆกัน แต่เราจะบอกว่าเคสยากไม่ยากเนี่ยคือต้องเก็บไข่อย่างน้อยเนี่ยคือ3ครั้งขึ้นไปหมายความว่าเก็บไข่ครบ3ครั้งแล้วยังไม่ท้องเลยตัวอ่อนจะมีมากมีน้อยแล้วแต่ไม่สนใจนี่ก็ถือว่าเป็นเคสยากแล้วนะครับผม ในส่วนของ คนไข้คำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วคุณหมอเคยเก็บไข่คนไข้เยอะสุดเท่าไหร่นะครับโดยส่วนตัวก็ ถ้าเก็บเองตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบที่ท้องเนี่ยมีคนไข้บางคนก็เก็บประมาณสูงสุดก็คือประมาณ 7-8 รอบนะครับผมแต่ถ้าเกิดจริงๆคนไข้ที่เป็นเคสยากเนี่ยเขาไม่ได้ทำที่เราตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบปัจจุบันนะครับคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมาจากหลายๆคลินิกและอาจจะไปคลินิก A สัก2ครั้งคลินิก B สัก2ครั้งมาถึงคลินิกเราก็เป็นครั้งที่5แล้วอะไรเงี้ยนะครับผม เพราะเนี่ย ในเรื่องของจำนวนกี่ครั้งเนี่ยก็ขึ้นอยู่ความยากง่ายถ้าเป็นเคสที่มีความยากสูง อันนี้ก็ต้องหลายครั้งก็เป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะครับ ในส่วนของ พอเก็บไข่หลายครั้งปุ๊บเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มกังวลแล้วว่าเราต้องฉีดฮอร์โมนกันบ่อยนะฉีดทีนึงประมาณ 10-12 วันไอฮอร์โมนที่เกี่ยวกับกระตุ้นไข่พวกนี้มันทำให้มีร่างกายมีผลเสียหรือเปล่านะครับผมโดยเฉพาะคนไข้จะ มีความกังวลเรื่องของมันจะเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งไหมนะครับก็ตาม การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับในคนไข้ที่ทำเด็กหลอดแก้วมาหลายๆครั้งไม่เฉพาะที่เรานะครับผมเป็นข้อมูลของหลายๆประเทศเนี่ยพบว่าการกระตุ้นไข่พวกนี้ไม่ได้สัมพันธ์กับ การเกิด มะเร็งนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง เต้านมหรือมะเร็งอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าในคนไข้ที่จะต้องเข้าใจว่าฮอร์โมนเนี่ยมะเร็งหลายตัวเนี่ยถ้าได้รับฮอร์โมนเนี่ยเขาก็จะโตดีขึ้น นะครับเหมือนฮอร์โมนคล้ายๆเราอุปมาว่าฮอร์โมนก็คือเหมือนปุ๋ยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดเรามีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวแต่เราไม่เคยตรวจเลยนะคือไม่รู้อะไรเงี้ยครับเราได้ฮอร์โมนไปบ่อยๆพวกนี้เชื้อมะเร็งก็จะโตได้ง่ายนะครับซึ่งฮอร์โมนเชื้อมะเร็งที่เราแนะนำให้ตรวจเลยก็คือเรื่องของถ้าอายุเยอะหน่อยเช่นใกล้ๆ40และหรือว่า40ขึ้นไปเนี่ยก่อนที่จะมาเริ่มกระบวนการรักษาเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราแนะนำก็คือต้องตรวจแมมโมแกรมก่อนนะครับผมเพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่เติบโตได้ดีเวลามีฮอร์โมนนะครับผมซึ่งถ้าเรามีมะเร็งเต้านมอยู่แล้วเนี่ยเราได้ฮอร์โมนเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวมะเร็งอาจจะโตขึ้นได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดตรวจแล้วปกติอันนี้ก็จะได้สบายใจว่าเรามากระตุ้นไข่ได้เลยนะครับผม ในส่วนของ สูตรของการกระตุ้นเช่น จะใช้ยามากใช้ยาน้อยเป็นสูตรเขาเรียกเป็น mild stimulation หรือเป็นสูตร short เป็นสูตร long อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะตอบสนองต่อในสูตรยาในแต่ละ แบบในแต่ละลักษณะของยาที่ใช้ในแตกต่างกันนะครับคือก็มีคนไข้หลายคนที่ฉีดยาในสูตรมาตรฐานฉีดยาทุกวันแล้วได้ไข่ไม่เยอะหรือว่าโตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนมาปรับ เป็นสูตรที่อาจจะฉีดยาลดลงมาหน่อยก็คือฉีดลดลงมาหน่อยฉีดเบาๆอะไรเงี้ยครับบางคนก็อาจจะตอบสนองดีขึ้นนะครับผมแต่ว่า สูตรยาเนี่ยให้ทุกคนเข้าใจว่าสูตรยาที่ว่าใช้ในการกระตุ้นไข่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดฉีดทุกวันฉีดวันเว้นวัน หรือว่าจะเป็น สูตรที่ มียาพ่นจมูกอะไรเงี้ยนะครับผมพวกนี้เนี่ยมันพูดถึงจำนวนไข่นะครับเรื่องของคุณภาพไข่ยังไงก็ต้องมาดูหลังที่เราเก็บมาแล้ว การที่เราปรับสูตรยาอะไรก็ดีเปลี่ยนยาอะไรก็ดีเนี่ยเพื่อที่จะคาดหวังว่าเราจะได้จำนวนไข่ที่มันเยอะขึ้น เมื่อมีไข่เยอะขึ้นมันก็น่าจะมีไข่ที่คุณภาพดีเนี่ยออกมามากขึ้นในเคสที่ยากๆนะครับผมส่วนเคสที่ง่ายๆส่วนใหญ่ก็ฉีดยาสูตรมาตรฐานเนี่ยก็ได้ไข่มา 10-20 ใบอยู่แล้วอันนี้บางทีอาจจะทำแค่1รอบหรือบางคนอาจจะ2รอบส่วนใหญ่ก็คือก็จะ สำเร็จแล้วนะครับแต่ในเคสที่ยากๆส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งอายุเยอะนะครับผมแล้วก็มีไข่ที่ค่อนข้างน้อยนะครับอายุเยอะเนี่ยจะสัมพันธ์กับคุณภาพไข่นะครับเพราะว่าคุณภาพไข่ มันจะลดลงทุกปีเนาะเพราะไข่ของผู้หญิงเนี่ยไม่มีการสร้างใหม่นะครับ concept ของมันคือว่า ไข่ของผู้หญิงเนี่ย เป็นสิ่งที่พัฒนามาตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอยู่ในท้องของมารดา พอคลอดออกมาปุ๊บไข่ก็จะเริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆนะครับ พอไข่หมดตัวเนี่ยหรือไม่มีไข่ตกแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่วัยทองนะครับผมมันจะไม่มีการสร้างใหม่เพราะเนี่ย อายุของผู้หญิงเท่าไหร่เช่นอายุ35ไข่ก็35อายุ40ไข่ก็อายุ40นะครับเพราะเนี่ยคิดว่าเหมือนโครงสร้างของสิ่งก่อสร้างเหมือนบ้านก็ได้ครับยิ่งอายุยิ่งผ่านเวลาไปนานขึ้นโครงสร้างก็จะมีความเสื่อมนิดหน่อย นะครับผมเพราะเนี่ยแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะทุบและสร้างใหม่ได้เราทำได้ก็แค่หนึ่งอาจจะฉีดยากระตุ้นไข่ ใช้ยาบำรุงนะครับผมใช้ฮอร์โมนบางตัวเพื่อเพิ่มคุณภาพคล้ายๆการ renovate อะไรที่พอเพิ่มได้แล้วก็เพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ การเขาเรียกว่าสิ่งที่อาจจะทำให้ เพิ่มโอกาสตัวอ่อนดีๆลดโอกาสการเก็บไข่หลายๆครั้งอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าปัจจัยหลักก็ยังเป็นเรื่องของ คุณภาพไข่นะครับผมอายุของมารดาแล้วก็จำนวนไข่นะครับยิ่งอายุเยอะเช่นคนไข้บางคนอาจจะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยจะของ2ปีก่อนโควิดนะครับผม3 ปีก่อนโควิดเนี่ยก็คือคนไข้ที่จะมารักษากระตุ้น มีบุตรยากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถ้าเป็นคนไทยก็จะมาอยู่ประมาณสัก37 38นะครับแต่ว่าพอหลังจากโควิด นะครับก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเวลามาเจอเราครั้งแรกก็เป็นประมาณสัก39หรือ40นิดๆแล้วนะครับผมก็จะมีความยากที่เพิ่มมากขึ้น นะครับผมหรือคนไข้บางคนจะเก็บไข่ตั้งนานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาได้ตัวอ่อนอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจากผลของโควิดเป็นต้นนะครับผมซึ่งพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็1คุณภาพไข่ ลดลงจำนวนไข่ก็ลดลงเก็บไข่รอบ1อาจจะไม่ work รอบ2ไม่ work รอบ3เปลี่ยนสูตรดูอาจจะ work หรืออาจจะไม่ work อะไรเงี้ยครับเพราะเนี่ยก็ จะเก็บกี่รอบเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับสภาวะของผู้หญิงแล้วก็โรคร่วมนะครับว่ามีโรคอะไรที่เป็นข้อควรระวังในการใช้ยาฮอร์โมนหรือเปล่านะครับเช่นอาจจะเป็น มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งพวกนี้ก็อาจจะต้องไปตรวจก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะครับผมการกระตุ้นไข่เก็บไข่นะครับผมอันนี้มีความปลอดภัยนะครับผมไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับผม สำหรับ รอบนี้เราไม่ได้พูดถึงการย้ายตัวอ่อนนะครับผมเราพูดถึงเรื่องของการ เก็บไข่อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า ก็เป็นคำถามที่ก็พอเริ่มคนที่ไข้ที่จะมาเจอกันครั้งแรกไม่ค่อยถามนะครับเราจะมาแบบเฮ้ยพอเก็บไข่แล้ว2รอบ3รอบก็จะเริ่มมีคนถามว่าเอ๊ะคุณหมอเก็บปกติคุณหมอเก็บไข่ มากสุดกี่รอบอย่างเงี้ยครับโดยส่วนใหญ่ก็ ถ้าเก็บตั้งแต่ที่ทำเองเลยก็คือเนี่ย8รอบนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น คนไข้ที่ยากๆบางทีเขาย้ายมาจากคลินิกอื่นที่กตอนแรกเนาะก็อาจจะไม่ใช่รอบแรกที่เรานะครับจะเป็นรอบที่5ที่เราหรือเป็นรอบที่6ที่เราอะไรเงี้ยครับมันก็มีหลายปัจจัยนะครับผม ส่วนใหญ่ถ้า เป็นคนไข้ที่มีอายุเยอะนะครับผมหรือว่ามีรังไข่น้อยมากๆนะเก็บไข่ได้ครั้งละใบ2ใบนะครับผมแล้วก็เก็บไข่ไปแล้วประมาณสัก 2-3 ครั้ง ในคนไข้ที่อายุเกิน 40 บางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง คุยถึงเรื่องของทางเลือกนะครับผมเช่นอาจจะคุยเรื่องของการใช้ไข่บริจาคนะครับผมเพราะว่าบางครั้งการที่เราคุณภาพไข่ไม่โอเคมากๆแล้วเรา ทู่ซีหมายความว่าก็เก็บ ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิดนะแต่ผมคิดว่ามันก็อาจจะ ประโยชน์ที่ได้จากการเก็บไข่แบบใน situation แบบนั้นค่อนข้างน้อยนะครับผมอันนี้ก็คุยกันได้เพราะบางคนก็โอเค ขอเก็บไข่ก่อนไปเรื่อยๆแล้วกันคุณหมอหรือว่าบางคนก็พอเก็บไข่ไปสักพักนึงก็รู้สึกว่า ด้วยอายุประมาณนี้คุณภาพไข่ของเราประมาณนี้บางครั้งการเลือก ตัวช่วยเช่นอาจจะเป็นในเรื่องของไข่บริจาคนี่ก็อาจจะ เพิ่มโอกาสความสำเร็จได้สูงขึ้นนะครับนะโอเคแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ก็เป็นเรื่องของต้องคุยกันภายในครอบครัวว่าโอเคโอเคไหมเธอโอเคไหมเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้ก็ไม่ผิดไม่มีถูกครับแต่ละบ้านก็มีแนวทางไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ให้มั่นใจว่าการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยการใช้ยาฮอร์โมนอะไรก็ดีเนี่ย เพิ่ม ไม่ได้เพิ่มโอกาสของการเป็น โรคมะเร็งอะไรนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ฮอร์โมนที่เราใช้ก็เป็นฮอร์โมนที่มีลักษณะโครงสร้างของตัวยาเนี่ยคล้ายคลึงกับธรรมชาติมากๆนะครับก็มีความปลอดภัยสูงแล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้ยานานๆเราก็จะมีการติดตาม สุขภาพอยู่แล้วเช่นเราต้องย้ายตัวอ่อนแล้วนะอาจจะมีตรวจพวกไขมันตรวจพวกตับอะไรพวกนี้ครับผมถ้าเกิดอายุเยอะขึ้นหน่อยก็ต้องทำแมมโมแกรมมาที่กาตอนแรกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งมาได้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ